โอเคนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Geoguessr นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการเดาภูมิภาคในประเทศไทยให้ออกนะครับว่าคือภูมิภาคตรงไหน แต่ว่าผมจะไม่ได้เจาะจงถึงจังหวัดเนาะ ให้จะสอนเทคนิคการเดาถึงภูมิภาคเฉยๆนะครับ หรือว่า โอเคนะ ไปเริ่มกันเลยนะ อ่า ผมจะเป็นใช้เวลา สามสิบ วิเนาะ แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้เนาะ แผนที่ประเทศไทยนะครับ ลุยกันเลยนะครับ let's go โอเค เปิดมาที่แรกอันนี้เนาะ อ๋อ สังเกตได้จากต้นนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสังเกตได้แบบนี้นะ ภาคใต้นะครับ โอเค เรารู้แล้วว่าภาคใต้นะครับ เราอาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเจาะจงจังหวัดก็ได้นะ แต่นี่คือรู้แล้วครับว่าภาคใต้นะ เราก็ต้องหา โอเค อาจจะไม่ทันนะ โอเค เราจิ้มไปที่ของภาคใต้ก็ได้นะครับ นะ ภาคใต้แถวเนี้ยครับ โซนนี้นะ อ่า จริงด้วยนะ ภาคใต้นะ อ่า ตรงจังหวัดเนี่ย นครศรีธรรมราชนะครับ สุราษฎร์ธานี ประมาณตรงนี้ครับ โอเคนะครับ อันที่สองเนาะ อันนี้น่าจะภาคอีสานนะครับ หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือแหละนะครับ สังเกตได้จากนะ สังเกตได้จากมันเป็น เอ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบนะ การทำเกษตรกรรมเนาะเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยจากการเลี้ยงอะไรพวกนี้เลี้ยงไก่นะ โอเค จิ้มไปที่หนึ่งของอีสานนะครับ เอ่อ ไป ร้อยเอ็ดไหม ร้อยเอ็ดไป อ่า จริงด้วยนะ ภาคอีสานนะครับ จังหวัดอะไรเนี่ย อำนาจ อำนาจเจริญนะครับ แถวแถวอำนาจเจริญนะครับ จริงด้วยนะ อีสานนะครับ โอเค ต่อมานะครับ โอ้ อันนี้ยากนะครับ อันนี้จะภาคกลางนะฮะ ภาคกลางนะ หรือเปล่า สังเกตได้จากการเป็นที่ราบนะครับ มันเป็นที่ราบนะ ภาคกลางนะ โอเค ไม่เจอข้อมูลอะไรเลยที่เป็นป้ายหรือว่าเป็นอะไรเลยนะครับ อ่า จิ้มที่หนึ่งของภาคกลางแล้วกันนะ อ๋อ จริงด้วยนะครับ อยู่ภาคกลางจริงด้วยนะ นครสวรรค์นะครับ อันที่สองเนาะ อันนี้เหรอ เห็นแบบแรกแล้วผมนึกถึงภาคอีสานนะครับ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ นี่คืออะไร ไม่ช่วยเลยเลยนะเนี่ย ภาคอีสาน น่าจะภาคอีสานนะครับ สังเกตโดยรอบนะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่านไม่ทัน จริงด้วยภาคอีสาน เอ้ย กดผิดจิ้มผิดจิ้มผิด อ่า เกือบไปนะครับ จริงด้วยนะ โอ้โหย ผมไปจิ้มทำไมแคนโบเดียนะครับ อ่า จริงด้วยนะ เป็นภาคอีสานจริงด้วยนะ เป็นภาคอีสานตอนบนนะ แต่ว่าผมอะ ผมจะจิ้มอีสานนะครับ แต่ผม เฮ้ย ไปจิ้มแคนโบเดียเฉย โอเค อันที่สองเนาะ อันนี้ โอ้ไปกรุงเอ่อ ตรงไปกรุงเทพนะครับ บางปะอินอ่ะแปลว่าอยู่แถวๆภาคกลางเนี่ยนะครับ ถ้าเราเห็นป้ายแบบนี้ก็เดาได้เลยนะเป็นภาคกลางเนาะ โอเคนะ ถ้าจะไปกรุงเทพมันก็ต้อง ผมไม่รู้อะประมาณแถวเนี้ยแหละจิ้มใกล้ๆกรุงเทพก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ โอเคสามสิบหกกิโลเมตรใช้ได้นะครับถ้าเราเจอป้ายก็โชคดีไปนะครับ โอเคเกมนี้ถือว่าใช้ได้นะครับครับ โอเค อันนี้เหรอ อ่าน่าเป็นภูมิประเทศแบบภาคอีสานแน่เลยนะครับ อ่ามีน้ำคลองด้วยนะครับ ต้องไปหาไปต้องรีบไปนะไปหาป้ายเพิ่มเติม อ๋อหยุดไปแค่นี้พอก่อน มันดูแห้งแล้งจังเลย สุรินทร์เหรอศรีสะเกษ โอ้ไม่ใช่นะครับภาคกลางเนาะ อันนี้ถือว่าเดาผิดไปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเค อ๋อ อันนี้ภาคใต้เนาะผมว่าผมบอกแล้วนะครับผมเคยบอกไปแล้วนะว่าภาคใต้สามารถสังเกตได้จากต้นนี้เลยนะครับเนี่ยที่เป็นสูงยาวๆแบบนี้นะครับภาคใต้นะแล้วก็ นี่เป็นภาคใต้ชัวร์ชัวร์แล้วว่าเป็นภาคใต้นะครับแต่ไม่รู้ว่า ตรงโซนไหนเนาะ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะว่าผมจะยังไม่เจาะจงถึงไอ้นั่นนะครับ ถึงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถึงจังหวัดเนาะเราจะเดาได้เพราะว่าภาคใต้นะรู้ภูมิภาคนะครับอ่าจริงด้วยนะภาคใต้นะ ก็ยังอยู่ในภาคใต้อยู่นะโซนนั้นนะ โอเคไปกันไปกันต่อเลยนะครับ อันนี้เหรออ๋อชัดเจนเลยนะอ่านี่ชัดเจนเลยนะภาคอีสานนะอันนี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะอันนี้ ชัดเจนเลยนะแบบนี้ อันนี้ผมสังเกตได้จากภูมิประเทศนะแล้วก็มีต้นอันนี้นะเพราะแถวบ้านผมมีนะอ่ะเราเห็นเราเห็นป้ายใช่ไหมครับ สามารถไปดูป้ายได้เว้ย แต่ว่าอันนี้ดูไม่ทันนะอาจจะดู อ่ะมองไม่ชัดอ่ะอ่ะกดกดไปที่หนึ่งอ่ะ อ่ะจริงด้วยภาคอีสานนะครับ อยู่ตรงแถวศรีสะเกษนะครับ โอเคต่อมานะครับ ต่อมาอันนี้ อันนี้อ่ะมันเคยเห็นไปแล้วเลยผมไปไม่ได้ อันนี้เนี่ยเป็นภาค ภาคกลางนะครับ ภาคกลางเนาะ แถวเนี้ยแถวเนี้ย จิ้มจิ้มไปนะภาคกลางนะ โอ้โหไม่ใช่นะภาคใต้นะครับ ห่างไกลเลยครับ อันนี้ผิดไปนะขออภัยด้วยครับผม โอ้ มีตึกรามบ้านช่องนี้นะครับ น่าจะภาคกลางนะครับ ชัดเจนเลยนะอันนี้ แถวกรุงเทพนะครับ ภาคกลางนะ ไปไม่ได้ โอเค ไม่ต้องอะไรมากนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ่า แถวกรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่า อ่า จริงด้วยนะ โอเคนะครับ โอเค โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ภาคที่เรายังไม่เจอก็คือภาคตะวันออกเนาะ แล้วก็ ภาคเหนือไม่แน่ใจว่าเคยเจอไปหรือยังนะ หรือว่าผมไม่นี้นะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ จนจบนะ